ดูดวงชาวราศีกุม รวยสุดในโลก แต่โอวกาศยังก่อน นะครับผมในโชคชะตาของท่านก็คือตกตำแหน่งที่ร่ำรวยภายในใจของท่าน มันยังไปไม่สุด มันยังไปไม่สุดทางอำนาจบารมีวาสนา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตกตำแหน่งที่ดีถึงเวลาอดทน อดทนอดกลั้นต้องไปให้สุดนะครับ ถ้าท่านชิงสุกก่อนหาม ท่านจะใช้ชีวิตยังหรูหราฟู่ฟ้าอลังการเร็วเกินไปอาจจะทำให้ท่านตกต่ำเบี้ยดิน ปัญหาต่างๆจะเกิดขึ้นด้วยบุญกุศลวาสนา ท่านจะแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีโชคชะตาของท่านจะริเริ่มแกะสลัก ผลงานต่างๆจะออกมา ประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีดดาบปักตรงกลางใจ ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับจะเข้ามาลุมเร้านะครับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาลุมเร้าเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำปัญหาต่างๆเข้ามาประเดประดัง สุขสมสมหวังดังใจหมายไหมบอกได้เลยว่าสุขสมแต่ว่ายังไม่สุด ก็บอกแล้วไงว่ารวยที่สุดในโลก แต่โอวกาศยังก่อน นะครับผมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นท่านควรที่จะต้องจัดแจงและให้หลุดพ้นกับปัญหาต่างๆที่มีดดาบเข้ามาลุมเร้าปิดหูปิดตาในโชคชะตา โชคชะตาของท่านจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาครับเลขเสี่ยงนำโชค นะครับ สองห้าสองสี่ครับผมนะครับอาจจะเป็นปีวันเกิดก็ได้นะครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดให้ติปทางช่องนะครับสนับสนุนทางช่องได้สวัสดีครับ